สวัสดีครับ พบกันวันนี้ มี วิธีนะครับ วิธีเอาลูกสูบนะครับ ที่มันติดแน่นออก มาแชร์นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม หรือว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่า มีเพื่อนๆนะ ที่รับชม ติดตามผมนี่แหละ ทุกคลิปเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้เครื่องของผมไปหลายตัวแล้ว นะครับ เขาบอกว่า เนี่ยเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ มันเป็นเครื่องพ่นปุ๋ย ผมก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันเป็นยี่ห้อใดรุ่นใดนะครับ เสื้อสูบเป็นเหลี่ยมๆนะครับเนี่ย ติดนะครับเนี่ยติดโยกไม่ได้นะครับ ช่วยทำให้หน่อยเพราะว่าเขางมมาสามวันแล้วทั้งแช่โซล่าเบนซิน อะไรบ้างนะเขาบอกโซแนก เขาทำไปหมดแล้วครับผมแช่เนี่ย แช่ข้ามวันข้ามคืนนะมันก็ยังไม่ออกนะเขาจะตีออกเขาก็กลัวมันพังนะครับ แต่ผมมาส่องดูนะ ส่องดูใกล้ๆนี่เห็นไหม มันมันเหมือนมันติดอะไรสักอย่างนะ มันจะออกอยู่นะผมว่าแต่มันยังไม่ออกตอนนี้นะ ผมเลยว่าเอางี้ไหมนะ ผมขอลองวิธีผมได้ไหม ผมจะใช้ไฟนะครับใช้ไฟใช้อะไรเป่ามันนิดๆได้ไหม เพื่อให้มันเกิดความร้อนแล้วก็ให้ ไอ้เนื้อเขาเรียกอะไรนะเนื้อเนื้ออลูมิเนียมน่ะ มันขยายตัว พอมันขยายตัวแล้วก็ค่อยเอาน้ำมันใส่แล้วก็ขยับขยับได้ไหม เขาก็บอกว่าได้เลยตามสบายฮะ แล้วถ้ามันพังล่ะทำไงอะ เขาก็บอกอย่ามันพังสิวะผมก็เลยเออคิดคิดอยู่เนี่ย อ่ะตัดสินใจนะแหวนติดด้วยเห็นไหม แหวนก็ไม่รอดแล้ว นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องเก่าๆนะน้ำมันเครื่องเก่าๆเนี่ยเก่าๆที่ทิ้งแล้วนี่แหละ ผมจะหยดใส่นี้ด้วยนะครับเอาใส่ในรูนี่เพื่อให้มัน เวลาผมให้ความร้อนแล้วเผื่อมัน มันซึมไปตามซอกนั้นซอกนี้นะครับอันนี้ผมก็เดาเอาเด้อ ก็เดาเอาไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ จ้ะ ผมจะลองจับ ว่ากัน อันนี้บีบแรงก็ไม่ดีนะ แบบไหนดีล่ะ จับตรงเสื้อนะ จับตรงเสื้อเบาๆแล้วก็ จับตรงเสื้อนะ แล้วก็ลองเอาแก๊สไฟเป่าแล้วก็ขยับ ขยับเบาๆรู้ว่ามันหมุนไหมนะครับ อ่ะ ผมยังไม่เคยทำนะครับสูตรนี้ นะ หรือเพื่อนๆคนไหนเคยทำก็ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเออมันออกผมทำแล้วมันออกมันไม่ออกหรือตัวใดมันจะเสีย เพราะว่า ตอนนี้นะผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแหละ เอาแก๊สเป่าเลยนะครับ เดี๋ยวมาใช้แก๊สเป่า ติดไหมเนี่ย แก๊สก็ไม่ติดอีกนะ ติดไหม เดี๋ยวปิดปิดแก๊สสักครู่นะครับ ไฟแช็กหมดพอดีก็เลยได้ เออติดละ อ่ะ ก็ ต้องลองแล้วครับไม่ลองไม่รู้ครับผม แล้วผมจะเป่าให้มันเกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อน ผมน่าจะคลายออกก่อนนะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนครับเผื่อมันร้อน น่าจะคลายออกแล้วก็ เป่ารอบๆก่อนนะครับเป่าให้มันเกิดความร้อนก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยจัดการ อันนั้นก่อนได้ไหม คือการเป่ามันต้องกะ กะความร้อนให้พอดีหน่อยนะถ้าไม่กะกะไม่พอดีนี่โอกาสที่มันเขาเรียกอะไรนะ มันละลายนะครับมีนะครับผม ใช้แก๊สเป่า เป่าเข้าไปหมดเลยละก็คือคือต้องการทำไงอยากให้มันร้อนนะครับผม อาจจะลดเปลวไฟลง ใครมีเตาแก๊สยิ่งดีเลยนะผมว่า มีเตาแก๊สก็อังเตาแก๊สเลยแต่เตาถ่านไม่มั่นใจว่ามันจะละลายไหม แต่ถ้าใช้นานก็คงจะละลายนะครับ สังเกตนี่ถ้าไหม้เขาก็คงเห็นไหม สังเกตมันมันมันร้อนแล้วมันมันเดือดไหม พอมันเดือดแล้วผมมองว่าน้ำมันมันจะซึมเข้าไปตามร่องนะ อันนี้ผมก็เดานะ ผมก็เดาเอาแหละ ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปอีกหน่อย ใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับ เพื่อให้น้ำมันมันไปเกาะ เจ้าอย่าถึงให้มันแห้งนะถ้ามันแห้งเนี่ยโอ้ย เศษอะไรเนี่ยถ้าน้ำมันแห้งเนี่ยมันยิ่งจะออกยากครับผมมันยิ่งจะแน่นเลย อาจจะผิวหน่อยนึงอาจจะเหม็นควันน้ำมันหน่อย ถามว่าทำอย่างนี้มันจะบวมไหมนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าทำยังไงได้มัน หาวิธีเอาออกกันละ ต้องลองหลายๆสูตรแล้วก็อาจจะใช้ ก็เป่าให้มันไอ้ สนิมบ้างมันไหม้มัน ให้สนิมมันไหม้ให้ เห็นไหม อะไรดังพุบๆ ให้สนิมมันไหม้ให้ ถ้าสนิมมันไม่ไหม้แล้วมันก็คงออกยากครับ อันนี้ผมเดาเอาหลักการเหมือนกับเอ่อ อะไรนะ หลักการเหมือนกับ ไอ้นั่นไหมเหมือนกับเราเอาน็อตที่ คอท่อที่เป็นสนิมน่ะออกนะ ขยับได้ยัง เดี๋ยว เอาน้ำมันใส่ครับน้ำมันอย่าให้ขาดนะครับ น้ำมันอย่าให้ขาด ก็ ขยับขยับ เดี๋ยวผมจะลองหนีบไว้ก่อนนะหนีบให้มันแน่นๆนิดนึงแล้วก็จะลองจะลองหมุนหมุนลูกสูบดู ถ้าลูกสูบขยับได้ในโอกาสออกมีนะ บีบอีกนิดหน่อย ขยับได้ อะไรขยับบ้าง มันน่าจะขยายตัวมันน่าจะออกนะ อันนี้ผมคิดว่า ผมเดาว่ามันจะช่วยให้ เวลามันโดนความร้อนมันจะออก แต่ไม่รู้มันจะออกจริงไหม ต้องขยับเรื่องกะเรื่องความร้อนให้ดีนะครับเดี๋ยวเสื้อสูบละลาย ผมว่าจะทำให้มันหมุนได้รอบทิศทาง หมุนได้มัน ความร้อนยังไม่เต็มที่นะผมว่า โอเค จะขยับข้างบ้าง ขยับข้างบ้างเพื่อ เพื่อมันติดข้างนี้ ขยับข้างบ้าง ล็อกล็อกมา ทำมือเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อย่า ขยับหน่อยนะ เอาใหม่ใช่ไหม มันต้องลองแล้วครับไม่ลองไม่รู้ อ้าว แก๊ส แก๊สไม่ติดแล้วบัด โอ้โหแก๊สออกแรง แก๊สลงครับ ผมจะไม่เป่าใส่ลูกสูบโดยตรงนะผมจะเป่ารอบๆเสื้อ ไหม คิดว่า คิดว่าความร้อนน่าจะพอแล้วมั้งยังไง โอ้ มันติดอะไรเนี่ย อ้าว คิดว่าน่าจะ ความร้อนน่าจะถึงแล้วล่ะ ลอง ลองขยับที่ โอ้ร้อน โอ้ไม่ขยับ เดี๋ยว คิดว่ามันขยายตัวแล้วมันน่าจะออกมันไม่ออกเลย อ้าวแต่ว่าตัวนี้หมุนได้เฉยตอนแรกไม่หมุน พอโดนความร้อนตัวนี้ขยับได้แล้ว นะ ตรงก้าน ตอนแรกไม่หมุนนะตัวนี้นะ เดี๋ยวน้ำมันใส่นะ นะ ตรงข้อตอนแรกติดเดี๋ยวนี้คล่องแล้ว แต่เหลือข้างในข้างในน่าจะ เอาน้ำมันครับผม น้ำมันตอนนี้มันก็ร้อนอยู่โอ้โห เมื่อกี้มันร้อนนะครับผมเอาไปจุ่มน้ำเลย ลืมถือกล้องไป อ๋อมันขยับได้แล้วพี่น้อง ขยับได้แล้วเออเนี่ย อันนี้ก็อย่าชะล่าใจมันนะถ้ามันขยับได้อย่างเงี้ย เห็นไหมโอ้ โอ้โหอ้าว ทะลุเลย อันนี้มาทะลุกับเขาหรือกับผมเนี่ยไม่มั่นใจเลยบัด ลืมถามเขาด้วยโอ้โหนี่มันติดเลยฮะเนี่ย
ไปที่อีกแล้ว
ขยับได้แล้วนะครับผม ขยับแล้ว เห็นไหม
เอาลูกสูบอีหยังนี่ช่าง
ลูกสูบไอ้เครื่องเขาเรื่องเครื่องยังก็เครื่องพ่นปุ๋ย
เครื่องพ่นปุ๋ย
เออน่ะผมเอาไปจุ่มน้ำเลยเผาร้อนๆแล้วไปจุ่มน้ำจวด
จวดเลย
เออถามว่าข้างในมันจะเสียไหมแบบนี้คนหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะบวมไหม มันจะบวมไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูข้างในว่ามัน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 ประมาณไหนเด้อ ก็ อ๋อบอซูมครับ กล้องไหมกล้องบอซูม นั่น มันก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถามว่าเอาไปคัดคัดได้บ่นะครับก็ ก็น่าจะลองดู
เอาบ่สิเว้าไทยก็เว้าเด้อเว้าอีสานก็เว้าเด้อ
เออ เออเพราะว่ามันฟังยากบ่
เออ
ก็น่าจะขัดก็ได้นะเนี่ยขี้ดินสนิม
นั่นเอาอีกแล้วโอ้
นั่นน่ะข้างในน่ะโอ้เต็มเลยนะครับ ก็ยังดีกว่าแช่เขาเรียกนะแช่โซล่าแช่เบนซิน สามวันไม่ออกพอมาเจอไฟนะเจอไฟแล้วก็ เอาไปจุ่มน้ำจวดเลยเนี่ย
อืมดังจวดเลยเหรอ
ดังจวดเลยพอมันเย็นแล้วก็
ดูน้ำดังจวดเลย
มาขยับดูออกแบบงงๆเลยทีนี้พี่น้องเอ้ย
เอามันเครื่องเครื่องเดียวกันกับพ่นนั่นพ่นอันนั้นบ่นี่
มันมันน่าจะใช่อยู่นะแต่ผมไม่เคยเห็นแต่ว่าลูกสูบทะลุนี่ ผมต้องถามเขาก่อนผมก็ลืมดูว่า ลูกสูบทะลุนี่มันทะลุมาจากเขาหรือจากผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามเขาเดี๋ยวนี้แหละ มัน มันยังไง ในช่างผมทำออกแล้วเนี่ย
ครับ
ในช่างรู้ไหมว่าผมทำยังไง
ไม่รู้แล้วอาจารย์
ผมก็เอาไฟลนๆเผาๆรอบๆเผาจน จนคิดว่ามันร้อนนั่นแหละนะครับ
แม่นบ่เนาะแม่นตัวเจ้าบ่
เออ หมดตัวเผาจนมันร้อนนั่นแหละตอนนี้ผมก็เอาน้ำมันใส่แล้วก็ขยับหน้าขยับหลังไม่ออก แล้วทีนี้มันร้อนมือรู้ไหม
ครับ
ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรืออะไรไม่รู้ ถังน้ำอยู่ใกล้ผมจวดลงไปเลยผมเอานี้จุ่มลงไปเลยนี่ จุ่มลงไปทั้งข้อทั้งอันนี้นะ
บ่บีบบ่ครับมันบ่บีบบ่
มันบีบไหมนี่ผมมาจับปากกาหมุนออกเนี่ยเอาแล้วช่างจับให้ผมหน่อย ผมจับปากกายกๆนี่ไหม ออกไหม
มาตรฐานนะครับ
ทีนี้ผมตกใจเดี๋ยวผมดึงออกมาเนี่ยมันทะลุนี่ผมว่าผมทำของช่างทะลุหรือว่ามันทะลุมาด้วยกับมันเนี่ยผมเลยงงเนี่ย
กับมันกับมัน
นะ
ก้อนตี
ใครตี
ผมนี่แหละครับ
โอ้นายช่างตี
ครับ
สรุปแล้วมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ซื้อลูกไม่แล้วมีบ่ล่ะ
ไม่ไม่ตัวนี้น่ะเสื้อนะ
เป็นหยัง บ่ได้อยู่บ่
มันมันสิใส่ได้บ่
ได้ตัว
ขัดขัดจักหน่อยบ่
อืม
เครื่องเอาเครื่องพ่นปุ๋ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งเพิ่นเพิ่นแช่นะเพิ่นแช่ทั้งอะไรนะสามวันแล้วเพิ่นบอกเลยโซล่าเบนซินแช่ทุกอย่างเลยครับก็บอกครับ เนี่ยใบพัดใบพัดเขาเรียกอะไรใบพัดพ่นปุ๋ยบ่ ใบพัด
เป็นใบพัดลมเออพัดลมพัดลมตีมัน
เอาไว้ตีปุ๋ยออกเนาะ
เออ มีบ่ล่ะสร้างเป็นแต่มีขายบ่ล่ะ
ต้องเอารุ่นไปเทียบแล้วครับผมเอารุ่นเอาลูกไป ไปเทียบร้านเขาน่าจะรู้กับผมไม่ใช่ช่างครับเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเนาะผมก็มั่วไป
เอา คือวางซั่น
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับแล้วสรุปแล้วลูกนี่ตีแตกมา
เออ
ผมนึกว่าผมผมนึกว่ามันเป่าทะลุจุ่มน้ำแล้วมันทะลุไหม
มันบ่ออกอะ มันบ่ออกแล้วก็เลย ทีแรกมันบ่ออกก็เลยนำนำ
เอ อ
โอ้คันซั่นติ
โอ้เอาตีออกมาเลยทะลุเลย
อืม
เมื่อหนาเป่าไฟได้บัดนี้เด้อ
เอา
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ